หมักฝรั่งเดนทีนไอซ์ แป้งเบบี้ใหม่ Sweetie Pink Plus มี shea butter ให้ผิวเนียนขึ้น หอม สินเชื่อรถยนต์ไทยพาณิชย์ เปลี่ยนรถเป็นเงิน รถยังมีขับ
กลับเข้าสู่รายการ ห้า มหานิยมนะครับ สุดยอดเพลงฮิตของบี้สุกฤษฎิ์
ค่ะ
เรียกว่าโอ้โหตอนนี้เข้ามาเข้มข้นแล้วเหลือ สาม เพลงสุดท้าย ไปที่คำถามต่อไปเลยนะครับ คิดว่าเพลงใดอยู่ในอันดับที่ สาม สุดยอดเพลงฮิตของบี้สุกฤษฎิ์ถ้าพร้อมแล้วเชิญจัดอันดับครับ คำตอบเป็น สอง กลุ่มอีกแล้วครับพี่ซิกนี่ตาม I Need Somebody มา สาม อันดับแล้ว
มันต้องถูกสักอันน้องว่า
คุณอุ้มก็อยาก I Need Somebody
ก็ตามมาสองข้อแล้วเหมือนกันค่ะ ก็คิดว่าข้อนี้น่าจะถูกมั้งคะ
ค่ะ
มาฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับ ฟังจังหวะหัวใจอ่ะน้องแอร์ทำไมครับ
สามอันดับนี้ค่อนข้างมั่นใจแล้วอ่าคอยดูจะกวาดให้หมดเลยค่ะ
และเหตุผลที่เลือกจังหวะหัวใจของพี่บุโกะอะคะ
น้องคิดว่าน้องเป็นดีเจน้องเปิดเพลงน้องคิดว่าน้องน่าจะใช่
แบ่งเป็นสองกลุ่ม มีกลุ่มหนึ่งถูกครับ
หน่อยเลยค่ะ อยากเต้นเจ็บคอแล้ว
อันดับที่สามครับ สุดยอดเพลงฮิตของบี้สุกฤษฎิ์ได้แก่เพลง
ไอ้นี่ somebody จังหวะหัวใจ
Need somebody love
จังหวะหัวใจ
มากมาย
เฮ้ยไปแล้วค่ะอาตุขา
หัวใจจะวาย
จังหวะค่ะ
I need
เพลง จังหวะหัวใจครับ
อันดับที่สามจังหวะหัวใจ เพลงโปรโมทจากอัลบั้มเต็มชุดที่สองนับเป็นเพลงเร็วเพลงแรกของบี้ที่โชว์ความแข็งแรงของท่าเต้นมากขึ้นจนสามารถคว้ารางวัลนักร้องยอดเยี่ยมปี สองพันเก้า ไปครอง เพลงจังหวะหัวใจเป็นเพลงฟังง่ายไม่ซับซ้อนและที่สำคัญยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นบี้ไว้ด้วยลีลาท่าเต้นที่ไม่เป็นสองรองใคร
ฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม
ซึ่งได้กระแสตอบรับอย่างท่วมท้นโดยเฉพาะท่าเต้นหัวใจที่หนุ่มบี้เป็นคนออกแบบเองล้วนๆเรียกว่าช่วงเวลานั้นเพลงนี้กลายเป็นเพลงฮิตติดปากและฮิตติดชาร์ตได้ในเวลาอันรวดเร็ว
มาถึงคำถามสุดท้าย อันดับที่หนึ่งสุดยอดเพลงฮิตของบี้สุกฤษฎิ์คิดว่าเป็นเพลงอะไรเชิญจัดอันดับครับ ทุกคนตอบณบัดนาว
อ่านี่ Somebody
อ้าว
พี่จิ๊กเปลี่ยนครับ
เออแหกไปเลย แหกไปเลย
ชอบยังไงก็ไม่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 อยากตามคนอื่นไม่เปลี่ยนใจ
พี่จิ๊กมั่นใจไหมครับ
มั่นใจอะว่า I need somebody เพราะว่าพี่
อะไรนะคะอะไรนะคะ อะไรนะคะพี่จิ๊ก
I need somebody
อ่า I need somebody
พี่เด็กๆก็ร้องได้เพราะพี่ก็ร้องได้พี่ก็เลยชอบของพี่
อ่า
จะผิดจะถูกพี่ก็ยังเป็นแฟนพี
เอ่อ
ผมตามเป็นเพื่อนดีกว่า
อ่าเห็นไหม
เปลี่ยนเปลี่ยน
เดี๋ยวเขาเหงา
อ่า
กลัวจะเหงากลัวจะเหงา
นี่ ถ้าคุณแอร์ตอบผิดข้อนี้คุณต๊อกเป็นแชมป์นะ
เอาเถอะจะผิดก็
ใช่
เออทีนี้ขอ่ถามน้องแอร์หน่อยทำไม
ใช
คุณต้องแหก
ถึงคิดว่าณบัดนาวต้องเป็นเพลงที่มหานิยมอันดับหนึ่ง
ดังมาก
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังดังมากๆเลยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเอ่อน่าจะเป็นเพลงนี้มากกว่าที่อยู่ในอันดับหนึ่งถึงแม้ว่าแอร์จะรู้จักพี่บี้จากเพลงนี้ก็ตาม I Need Somebody ค่ะแต่ว่าก็ขอเก็บไว้เป็นอันดับสองละกันในใจ
คำว่ามหานิยมไม่ได้นิยมเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
มหานิยมเนี่ยคือมหานิยมนี่เรานิยมมาตลอดไม่มีเสื่อมคลาย
อ๋อ
แต่ว่าณบัดนาวเนี่ยนิยมขุกขุกขักๆเดี๋ยวก็ลืม
ผมเชื่อพี่
อ่า
แล้วถ้าตอบลักษณะนี้นะครับลุ้นกันสองท่านระหว่างน้องแอร์กับคุณต๊อก อันดับที่หนึ่งสุดยอดเพลงฮิตของบี้สุกฤษฎิ์ ได้แก่เพลง
นบัดนาวนบัดนาว
ผมไม่เฉลยดีกว่า
โอ้ยคุณเอค่ะ
ใช่ว่าทำไมผมไม่เฉลยเพราะคนที่จะเฉลยจะมาร้องเพลงนี้เขาคือบี้สุกฤษฎิ์ครับ
จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอนให้เพลอตัวจะเฉยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ แจมแจดมแจมว้าวเนื้อบัดนาวนั้นโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนจะกลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม
อันดับที่สอง I Need Somebody เพลงเปิดตัวที่ทำให้ทุกๆคนรู้จักบี้ด้วยสไตล์เพลงที่แปลกหูและมีความแตกต่าง บวกกับเอกลักษณ์และท่าเต้นที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน เลยทำให้เพลง I Need Somebody ของบี้กลายเป็น Talk of the Town ได้ในเวลาอันรวดเร็ว
ไม่ได้รักใคร ไม่มีกำลังใจที่ไหน เลยอยากมีคน
นอกจากเนื้อร้องฟังง่ายติดหูแล้ว จุดเด่นสำคัญที่ทำให้ I Need Somebody ยังเป็นที่จดจำของแฟนเพลง ก็คงหนีไม่พ้นท่าเต้นหัวใจนั่นเอง
ไว้คิดถึงกัน I need somebody
นอกจากความฮิตติดลมบนแล้ว เพลง I Need Somebody ยังกวาดรางวัลจากหลายเวที ถือเป็นเครื่องการันตีคุณภาพและความสามารถของหนุ่มคนนี้ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ
I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ
และสุดยอดเพลงฮิตบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว อันดับที่หนึ่งก็คือณบัดนาว วินาทีนี้คงไม่มีเพลงไหนจะฮอตฮิตไปกว่าเพลงนี้อีกแล้ว เพราะจะหันไปทางไหน ก็จะมีแต่คนร้องและเต้นเพลงนี้กันแทบทั้งนั้น
แจมแจดำแจมว้าวณบัดนาวนั้นโดนใจ
เรียกว่ามาแรงแซงทางโค้งกว่าใคร เพราะหลังจากหนุ่มบี้ส่งเพลงนี้มาให้แฟนๆได้ฟังกันไม่ทันไร เพลงนี้ก็ขึ้นแท่นเป็นเพลงฮิตอันดับหนึ่งของหลายชาร์ต ด้วยเสน่ห์ของสไตล์เพลงป๊อปแดนซ์เนื้อหาสนุกสนาน และยังไม่ทิ้งคอนเซปต์ท่าเต้นของบี้ จึงทำให้เวลานี้ จำจะดำจำว้าว กลายเป็นวลีฮิตของยุค และกลายเป็นสุดยอดเพลงฮิตบี้สุกฤษฎิ์ณบัดนาวนั่นเองครับ
เล่นสวยไม่ยอมฟัง
ที่เรียกว่าส่งเพลงไหนมาก็ฮิตนะฮะณบัดนาวฮิตไปเรียบร้อยแล้วอันดับอันดับที่หนึ่งจะมีเพลงใหม่ๆไหมอ่ะมีเพลงใหม่
ครับ ก็มีนอกจากนั้นบัดนาวนะครับ แล้วก็จะมีเพลงคนเดิมของเธอ
เพราะมาก
แล้วก็จริงๆแล้วมีผมมีมินิอัลบั้มนะ ตอนนี้วางแผงเรียบร้อยแล้ว
ๆแล้วครับ
เป็น special พิเศษครับอัลบั้มณบัดนาว
และก็วันนี้นะครับคนที่ชนะของเรานะครับก็ได้แก่น้องแอร์พันธิลาเจ็ดคะแนนครับ คุณบี้ให้รางวัลหน่อยไหมให้รางวัลนิดนึงไหมให้รางวัล
อ๋อโอเค เยี่ยมครับ
สรุป ขอให้พิธีกรผมหน่อยได้ไหม คืนนี้เรียกว่าสนุกสนานกันทีเดียวนะครับ และจะเป็นอย่างนี้ไปไม่ได้เลยถ้าขาดซูเปอร์สตาร์คนนี้นะครับ ขอบคุณคุณบี้สุกฤษฎิ์ด้วยครับ
มากครับ
และต้องขอขอบคุณนะครับบริษัท Exact นะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับเรียกว่าสนับสนุนกับทางรายการเสมอมา
ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้นะคะในสตูดิโอคึกคักมาก ๆ ขอบคุณบี้แฟนคลับนะจ๊ะ และบี้แฟนคลับอีกหลายพันท่านที่ร่วมกันโหวตนะคะ ให้เป็นข้อมูลของ ห้า มหานิยมในคืนนี้ด้วยค่ะ
ครับและแน่นอนครับแขกรับเชิญทั้ง ห้า ท่านนะครับในวันนี้สนุกสนานกันทีเดียวขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ และต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์มหานิยมของเรานะครับ ซี พี เติมชีวิตที่ดี
วุฒิศักดิ์คลินิก
อายิโนโมโตะ
โรบินสัน
ไมนีเวีย ยู วี White Repair
ดื่มสิ่งดีๆ ดื่มวุฒิศักดิ์กลูต้าเฮลติ
แบรนด์รังนกแท้
หมากฝรั่งเดนทีนไอซ์
โซดาช้าง
สินเชื่อรถยนต์ไทยพาณิชย์เปลี่ยนรถเป็นเงินรถยังมีขับ
แป้งเบบี้ไมล์สวีทพิงค์พลัสสมูทแอนด์นอริชิงครับ
ขอบคุณค่ะ
แน่นอนครับเสาร์หน้ายังยังมีความสนุกสนานอย่างนี้อีกแต่จะเป็นหัวข้อใดต้องติดตามชมกันนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งทางททบห้าครับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
แจมจะแดมแจมว้าวนั่นบัดนาวนั่นโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร นี่ปุ๊บ
สัปดาห์หน้าพบกับปลาสวยงามหลากหลายสายพันธุ์
ตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยปลาคาร์ฟตัวที่อายุยืนที่สุดในโลกเนี่ยมันอายุร้อยกว่าปี
ฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
เคยเห็นที่แพงที่สุดตัวละ
ล้านกว่าบาท ไซส์ไซส์ไซส์
รู้ไหมปลาปลาอะไรควายงง
ไม่รู้
ปลาช่อน
นั่นไงปลาช่อนเหรอทำไมอ่ะ
เอางงวะล่ะ
เสาร์ที่สิบห้าพฤษภาคมสี่ทุ่มครึ่งห้ามพลาด